ครั้งครับ ผม ชื่อลุงลวดครับนามสกุลชุ่มสะน้อย อยู่บ้านระบอดนะครับทางลงไปจากอ่างเก็บน้ำพระพง ที่มานี่ก็มาศึกษาเรื่องการเลี้ยงกุ้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ที่ผมเห็นพูดว่าพูดกุ้งทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
คือการเลี้ยงกุ้งครับผมคือว่าประสบการณ์ผมก็เป็นคนแรก สำหรับการเลี้ยงกุ้งจากนายอำนาจนะครับคือได้ได้คำแนะนำจากนายอำนาจ จากตั้งแต่เบื้องต้นมานะครับ แต่ผมก็ยังไม่เชื่อนะครับที่แรกผมก็ไม่เคยปลาผมก็ไม่เคยเลี้ยง กุ้งก็ไม่เคยเลี้ยงครับ ทีนี้อยู่ๆมาผมก็ทดลองดูครับ ผมก็มีพื้นที่อยู่หนึ่งไร่ แล้วก็จ้างแมคโครเข้ามาขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อหนึ่งไร่ผมทำเป็นสองบ่อนะครับทำเป็นสองบ่อลึกประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับ คือการเลี้ยงกุ้งนี่มันก็ถ้าว่า ไม่ยากก็ไม่ยากหรอกครับถ้าว่ายากเนี่ยก็คงจะยากอยู่นะ เพราะว่าขุดบ่อ หนึ่งไร่ประมาณ สองบ่อนะครับประมาณตีไปบ่อละงานครึ่งเหลือจากนั้นก็เป็นขอบไปนะครับลึกประมาณเจ็ดสิบเซน นะครับที่นี่ผมก็ได้ ขอคำแนะนำจากนายอำนาจเป็นเจ้าของ ว่าบริษัทก็ว่าได้เนาะเจ้าของฟาร์มว่าเป็นยังไงมาไงตั้งแต่เบื้องต้น เราจะทำไงต่อไปนะครับคือว่าผมก็ไม่เคยประสบการณ์หรือไม่เคยเห็นจากไหนมาก่อนเลยนะครับแต่สนใจสนใจเรื่องอะไรครับ คือเรื่องราคานะ ราคาสี่ร้อยบาทโอ้หาที่ค่าไหนไม่มีนะครับเนาะราคาสี่ร้อยบาทไม่มีนะ แต่มาฟังราคากุ้ง ตัวละห้าบาทโอ้นี่ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเนาะ พันตัวก็ห้าพันแล้วใช่ไหมหมื่นตัวก็ห้าหมื่น เทพเขาเลยถามว่า บ่อหนึ่งปล่อยได้ประมาณกี่ตัว นะครับแล้วก็ ประมาณกี่พันหรือเป็นเงินเท่าไหร่ก็มาศึกษากันดูพันตัวก็ห้าพัน ผมก็ปล่อยบ่อหนึ่ง สองพันก้อนนะสองพันก็เป็นเงินหมื่นบาทหมื่นบาทครับต่อสองบ่อ นะครับ สองบ่อบ่อละสองพันก็สี่พันตัวเป็นเงินสี่หมื่นบาท ค่าแมคโครอีกจกอีกประมาณหมื่น หมื่นห้าแต่ก่อนนี่ชั่วโมงละ พันห้าร้อยบาท จกสิบชั่วโมง ก็เป็นหมื่นห้าพันบาทนะครับ ที่กับปีชีประฐานนะครับลงการลงทุนครั้งแรกเนี่ยก็ มันก็ลงทุนหน่อยนะครับแล้วก็ไม่เคยไม่เคยเลี้ยงไม่เคยทำ แต่แต่เรื่องการเลี้ยงกุ้งนะครับต้องมีปัจจัย หนึ่งคือน้ำนะครับ น้ำนี่สำคัญที่สุดนะครับที่จะเลี้ยงกุ้ง น้ำนี่ต้องน้ำที่ธรรมชาติน้ำอย่างนี้ยิ่งได้ยิ่งดี ถ้าเป็นน้ำประปาหรือน้ำก่อยหรือน้ำอะไรเนี่ย เลี้ยงไม่ได้นะเพราะว่า ของพวกนี้มันถ้าเราเลี้ยงน้ำประปาเนี่ยมันจะมีสารสารคลอรีนหรือสารส้มใช่ไหมครับเอาไปมันจะตาย มันจะมันไม่ชอบกันมันก็ บำบัดกันไม่ได้สัมผัสกันไม่ได้นะ ทีนี้แต่ผมมันมีพื้นที่รองรับได้ทุกอย่างครับ พื้นที่นาผมมีแล้วก็ได้น้ำจากนี่ไปทางชลประทานเขาก็จัดทำท่อสามสิบ ไปทำการเกษตรไปปล่อยวาล์วขึ้นแล้วแต่ใครจะทำอะไร ถ้าทำนาก็ทำได้สวนผักก็ทำได้ปลูกมันปลูกปาล์มได้ทั้งนั้น ทีนี้ผมก็เลยมาทำเป็นบ่อกุ้ง พอทำบ่อกุ้งผมเอามาปล่อย พอถามเรื่องราคาแล้วก็ ราคาขายราคาซื้อพันธุ์มัน ก็ทำดู แล้วพอทำดูก็ ก็ไงครับมันก็ใหญ่เหมือนที่เราเคยที่เลี้ยงมาแต่มันก็ประสบการณ์นะครับว่าไม่ไม่ไม่มีการล้มเหลวนะที่ผมทำมาไม่มีมีแต่ดีเลย ไม่มีการล้มเหลวไม่มีการขาดทุนนะครับ ผมไปปล่อย มากาดูประมาณปล่อยพันตัวนะครับ ถ้าในอัตราได้มาพันตัวต่อ พันตัวจะได้กี่กิโลต่อพันตัวใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็มาปริมาณดูถ้าได้สูงสุดนะครับ ต่อห้าเดือน นะห้าเดือน ต่อพันตัว จะได้น้ำหนักสูงสุดสี่สิบกิโลกรัม นะครับ จะได้ถึงสี่สิบกิโลกรัมถ้าเลี้ยงหกเดือน มันจะขึ้น ห้าโลอีกถึงสิบโล นะถ้าเลี้ยงถ้าเราทนเลี้ยงได้เพิ่ม อีกหนึ่งเดือน นะแต่เลี้ยงอาหารหน่อยนะผมเคยทดลองมา ก็ได้มาครับได้มาอย่างนี้แต่บางทีก็ลดลงนะ ลดลงเกือบครึ่งเหมือนกัน นะพอลดลงเนี่ยมัน มันมีศัตรูครับศัตรูนี่คือ ปลา ถ้าถ้าเราบ่อเรานะถ้าเราดูแลไม่ดีดูแลไม่ถึง ดูแลไม่ได้นะครับมันจะมีปลาพวกปลาช่อนปลาดุกปลาไหลกบ นกเนี่ยสารพัดเลยศัตรูนะศัตรูมัน ถ้าเราป้องกันมันนี้ได้นะมันจะมีโปรเซนต์เสียน้อยเลยครับ